โอ้ยสวัสดีตู
Bonjour à tous สวัสดีค่ะพบกับพวกเราในรายการ C'est cool และในวันนี้เราก็เดินทางมาถึง
EP ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้
ใช่ค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะเราได้สายงานที่แบบว่าน่าสนใจ
ใช่แบบที่
เออ
เอาจริงๆเนี่ยตั้งแต่เราเรียนมาเราไม่เคยเห็นมีคนไหนไปทำเลย
ใช่เราดิฉันคิดว่ามันก็เหมาะกับเราดีนะ
อืม
มีโอกาสที่จะได้ใช้ภาษาด้วย
อืมใช
โอ่เคค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่แอมแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่เคแล้วก็พี่บีนะคะ
อ่า
ค่ะ เดี๋ยวให้พี่แอมแนะนำตัวนิดนึงนะกับสถานที่ฝึกงาน
อ่า ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ พี่ชื่อพี่แอมนะคะ อยู่ชั้นปี3เนาะฝึกงานที่บริษัททัวร์แห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร ชื่อบริษัทลีลาวดีฮอลิเดย์จำกัดนะคะบริษัทลีลาวดีฮอลิเดย์จำกัดเนี่ยเป็นบริษัทเครือที่มีลูกเครือประมาณ2บวกกับลีลาเป็น3เนาะจะมีบริษัทอิมเมจบริษัทอีลิท ซึ่งบริษัททัวร์แห่งเนี้ยพี่ก็ดูข้อมูลมาแล้วว่าเป็นบริษัทที่อยู่อันดับต้นๆของประเทศเลยค่ะ
ว้าว
ใช่ อยู่แถวสุขุมวิท
อ่า
อยู่แถวสุขุมวิทแถวอโศกนี่เอง
อืมก็ใกล้ใกล้
ใกล้ๆ
ใกล้กับ
ใกล้กับอะไรไม่รู้
<laughs> ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยที่มีดาราชอบไปเรียนแห่งหนึ่งพี่แอมก็อาจจะได้เจอดาราบ้างปะปายหรือเปล่า
อ๋อ เออเจอไหมคะเจอผู้หล่อๆไหม
ใกล้กับจุด GMM พี่
เออ มีโอกาสได้เจอผู้ชายบ้างไหมคะหล่อๆอะไรอย่างนี้
ฝรั่งเยอะมากค่ะ
อุ้ย
แบบเพ่นพ่านเยอะมากค่ะ
ก็ควรไปทำงานที่นั่น
เราตั้งปักหมุดไว้แล้ว
เออเราปักหมุดไว้แล้ว
โอเคค่ะแล้วพี่แอมทำงานตรงนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งอะไรคะ
ต้องบอกเลยว่าที่พี่สมัครไปแรกๆเนาะพี่จะสมัครไปที่ตำแหน่งแผนกขายแผนกขายกับเกี่ยวกับการซื้อขายระหว่างประเทศแต่ว่าด้วยความที่ทางพี่แผนกของบริษัทอ่ะเขาบอกว่ายังไม่ค่อยมีงานเกี่ยวกับการซื้อขายระหว่างประเทศเพราะว่าเป็นช่วงโควิดเขาก็เลย เสนอว่าจะสมัครตำแหน่ง PR ไหม ที่แบบว่าเกี่ยวกับการทำทริปทำทัวร์การจัดทริปทั้งในแล้วก็ต่างประเทศพี่ก็โอเคสนใจคืออย่างน้อยอ่ะเราก็ได้ทำในสิ่งที่เราชอบคือตำแหน่ง PR ซึ่งในตำแหน่ง PR เนี่ยเราก็จะได้ทำเกี่ยวกับ จัดทัวร์ออกแบบทัวร์ แล้วก็เสนอราคาลงเว็บไซต์ของบริษัทแล้วก็ ถ้าเกิดมีลูกค้าคนไหนสนใจบริษัทเรา ที่เขาแบบว่าเสนอมาว่าเขาต้องการไปประเทศนี้ไปจังหวัดนี้ด้วยงบประมาณเท่านี้เราก็สามารถออกแบบให้เขาได้เสนอให้เขาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราจะออกแบบ ทัวร์ล่วงหน้าอย่างน้อยนะ2 เดือน ซึ่งในการออกแบบเนี่ยเราก็ต้องติดต่อทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นวีซ่าไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆราคารถทัวร์หรือว่า ราคาอื่นๆที่เป็นแบบว่าราคาเสริมของกิจกรรมนั้นๆร้านอาหารอย่างเงี้ย เขาเปิดไหมในช่วงโควิด6 เดือนหลังของปีนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราต้องติดต่อทุกอย่างประสานงานทุกอย่างให้เขาลืมหมดเลยซึ่งอันเนี้ยน่าสนใจแล้วก็สนุกมากๆค่ะ
อ่า
อืม
แล้วอยากทราบว่าบรรยากาศการทำงานเป็นยังไงบ้างเราได้ไปทำที่ออฟฟิศหรือว่าเราได้ work from home ค่ะ
ไปทำที่ออฟฟิศเลยค่ะ ไป
อืม
ออฟฟิศวันแรกก็คือแบบว่าก็ไปผิดๆถูกๆเพราะว่าแบบตึกอาจจะซับซ้อนนิดหน่อยแต่ว่าก็ไปได้เพราะว่าพี่เขาแบบว่าคุยกับเราตลอดว่าโอเคถึงไหนแล้วมาทางนี้มาทางนี้คือพี่เขาก็สาย entertain อยู่เหมือนกันนะเนาะ แล้วก็
อืม
ความกดดันอึดอัดไม่มีค่ะเพราะว่าพี่เขาแบบว่า friendly คุยง่ายแล้วก็เวลาเราไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบคอยโค้ชเราตลอด เขาจะมีงานที่แบบว่าให้เราช่วยทำอยู่ตลอดตลอดเพราะว่าคืออย่างน้อยเนี่ยมาฝึกงานเขาก็พูดเสมอว่าแบบเนี่ยอย่างนี้ต้องทำเป็นนะเรื่องนี้ต้องรู้จักนะอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า
อืม เก๋เนาะเออ
ใช่
เอามาดูสวัสดิการไหมคะคุณบี
เออมาดูสวัสดิการดีกว่า
สวัสดิการเป็นไงบ้างคะแบบว่าเขาแบบว่าเลี้ยงเราดีไหมอะไรอย่างนี้
สำหรับของพี่แอมนะคะก็ สวัสดิการของบริษัทเนี่ยจะไม่มีนะคะ ค่าเดินทางค่าที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยจะไม่มีให้ แต่ว่าพี่ๆของออฟฟิศเนี่ยใจดีอาหารกลางวันอย่างเงี้ยแบบพี่เขาทำเผื่อเราพี่เขาซื้อเผื่อเราตลอดคือ
อืม
แบบว่า90%อ่ะเราแทบจะไม่ได้ซื้อเองใช่ค่ะ นอกจากว่าขนมที่เราจะอยากกินจริงๆเราออกไปซื้อเองได้แต่ว่าพี่เขาจะมีแบบ snack มาให้ขบเคี้ยวนะน้ำดื่มโค้กอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีมาให้ตลอดใช่ค่ะ
อ่า
โอ้ยดี
คือพี่เขาก็
ได้
support ดี
ได้ดีมากเลยอิจฉา
เออ ฉันไปดิฉันคิดว่าเขาล่มจมแน่เลยเพราะที่ฉันจะกินแต่
<laughs> ดีใจไหม
snack อย่างเดียวเลยนะคะ
ใช่อ่าแล้วอย่างนี้ เราก็แสดงว่าเราก็ประหยัดค่าข้าวไปได้มื้อหนึ่งเลยเนาะ แล้วค่าใช้จ่ายอื่นๆล่ะคะมีแบบว่ายังไงบ้างเสียหายเยอะไหม
อืม อืม
อืม สำหรับการฝึกงานเนาะของพี่เนี่ยจะค่อนข้างหนักไปที่การเดินทางเพราะว่าเราต้องเดินทางเช้าเย็นทุกๆวัน เพราะว่าเราเดินทางตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์หยุดแค่เสาร์หยุดเสาร์อาทิตย์นะคะเราส่วนเวลาฝึกงานเนี่ยจะอยู่ที่8:30ถึง6 โมงเย็น
เออ
ใช่ค่ะ
อืม
การเดินทางไม่ยากค่ะอยู่ใกล้กับ MRT BTS อโศกสุขุมวิทเลยไม่ต้องซีเรียสเรื่องการเดินทางใช่
อืม ไปมาง่ายอืมแต่ว่าถ้าอยู่ไกลก็คงต้องเสียเยอะหน่อย
อืม เออคงต้องตื่นแต่เช้าด้วยแหละมาอยู่ในเมืองเนาะคุณบีบี
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วทีนี้แล้วทำไมพี่แอมถึงเลือกมาทำงานเกี่ยวกับบริษัททัวร์ค่ะทั้งที่ก่อนหน้านี้ดิฉันทราบว่าเหมือนว่าจะไปฝึกงานที่โรงเรียนเป็นครูสาวอะไรอย่างนี้
อ๋อสไตล์พี่แอมเหมือนใช่ไหมคะพี่เค
ใช่เหมือนมากตอนแรกที่ว่าจะไปเป็นครูนี่แหละเพราะเห็นแบบ คุยคุยกันว่ามันจะไปฝึกงานที่เป็นฝึกเป็นคร
อู่า
เออ
คือ พี่คิดว่าพี่แอมเนี่ยอาจจะถนัดลงพื้นที่หรือว่าคุยกับคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่าจะถนัดทางนี้มากกว่าแล้วก็แบบ อยากเที่ยวด้วยชอบเที่ยวด้วยอาศัยแบบว่าเที่ยวไปด้วยทำงานไปด้วยจะชอบอะไรแบบเนี้ยค่ะใช่
อืม
แล้วก็คิดว่าถ้าทำทัวร์ไปด้วยมันก็คงจะสนุก
อืม
แล้วก็ถามว่าฝรั่งเศสภาษาฝรั่งเศสภาษาของเราเนี่ยได้นำไปใช้ไหม
อืม
ถ้าเกิดมีทัวร์ต่างประเทศเราคิดว่าเราเอาอาจจะนำไปใช้ได้ ใช่ค่ะเพราะว่าทางออฟฟิศเนี่ยมีทัวร์ยุโรปเยอะมากแล้วก็เข้าฝั่งแคนาดา ฝรั่งเศสสเปนเยอะมาก
อุ้ย
ซึ่งเราจะใช้ได้
อืมแล้วก็ได้ใช้ภาษาด้วย
เออดีอ่ะแต่ฉันก็เห็นด้วยนะคะแบบว่าบุคลิกแบบคุณ แอมเนี่ยแบบ เหมาะกับการติดต่อสื่อสารแหละเพราะเวลาคุยกับคนอื่นแล้วแบบคุยรู้เรื่องโอเคค่ะเรามาอยู่ในถึงตอนที่แบบขั้นตอนดีกว่าไหม
เออขั้นตอนการติดต่อ
เออ ติดต่อยังไง
ต่างๆใด
เราติดต่ออันดับแรกเลยเนี่ยมันจะมีเว็บไซต์ของออฟฟิศของบริษัทเองเราสามารถ search ได้เลยค่ะว่าเป็นแบบว่า บริษัทลีลาวดีฮอลิเดย์จำกัดแล้วก็ส่งอีเมลไปว่าเรามีความประสงค์อยากฝึกงานตำแหน่งนี้ ที่บริษัทนี้วันที่เท่าไหร่เราก็ต้องระบุไปแล้วก็แนบเรซูเม่ไปได้เลยทางอีเมลของบริษัท ลีลาวดีฮอลิเดย์จำกัดค่ะ
ๆอืม
แล้วก็พี่เขาเนี่ยก็จะตอบกลับอีเมลหรือว่าโทรหาเราได้เลยทันทีภายใน 3-5 วันประมาณนี้คือถือว่าติดต่อกลับมาเร็วสำหรับพี่
อ่า
ใช่ค่ะ
ถือว่าดีเนาะรู้สึกแบบว่าบริษัทอื่นแบบ
ใช่
ชอบแบบ ดองเราไว้แล้วแบบเราก็แบบกระอักกระอ่วนแบบว่าอุ้ยจะได้ไหมวะจะได้ไหมวะอะไรอย่างเงี้ย่
ดอง เออ ใช
ถือว่าบริษัทนี้ก็ตอบโจทย์ อ่ะเรามาพูดถึงเรื่องของสังคมการทำงานดีกว่า feel แบบว่าเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยก็ต้องมีแบบว่านักศึกษาฝึกงานบ้างแหละ
อืม
เออเป็นยังไงบ้างรีวิวสิคะ
ค่ะมีค่ะนักศึกษาฝึกงานนักศึกษาฝึกงานที่ไปเจอเนี่ย เขาฝึกมาแล้วก่อนเราหนึ่งเดือน เราไปเจอเขาพอดีเขาก็เหลืออีกหนึ่งเดือนเขาฝึกทั้งหมด2 เดือนเขาเป็นเด็ก นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีของกรุงเทพแห่งหนึ่งเนาะ เขาอะเรียน เกี่ยวกับท่องเที่ยวมาโดยตรงเขาก็จะแบบมีความถนัดมีความสามารถด้านนี้ เราไปแรกๆอ่ะเราไม่มีความรู้เรื่องทัวร์เรื่องทริปเลยเราก็ถามเขาได้ ซึ่งก็ดีที่มีเพื่อนนักศึกษาฝึกงานแนะนำเลยว่าถ้าเกิดน้องจะไปฝึกที่ไหนอ่ะไปคนเดียวก็ดีนะแต่ว่าถ้าเกิดไปกับเพื่อนอย่างน้อยแบบมีเพื่อนคุยอ่ะก็อาจจะดีกว่า
อืมเป็น feel อุ่นใจอะเนาะไปคนเดียวมัน
ใช่
ใช่
ก็เหงาแบบ
ใช่ใช่ใช่
ที่
ใช่
แต่มันก็มีเพื่อนแบบเป็น back ให้เรา
คืออย่างน้อยแบบมีเพื่อนปรึกษาใช่ค่ะแบบเอาเพื่อนไปดีกว่า
อืม
บางทีอะไรอย่างเงี้ยส่วนแบบว่าถ้าเกิดเราไม่เข้าใจอะไรคุยกับพี่ออฟฟิศได้ทุกคนพี่เขาแบบว่า support เราทุกคนเราไม่เข้าใจเวลาพี่เขาให้งานอย่างเงี้ยถามได้เลยไม่ต้องอายไม่ต้องเขินเพราะว่าพี่เขาแบบเป็นสไตล์แบบว่าไม่เข้าใจรีบถาม ไม่เข้าใจรีบถามเพราะว่างานเราแบบต้องเดินต่อไปเรื่อยๆ
อ่า
คือยากมากที่ต้องกลับมาแก้จุดเดิมอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นอยากให้มันผ่านไปเป็นทีละเรื่องทีละเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ถือว่าเป็นสังคมการทำงานแบบแท้จริงอะเนาะ
ใช่
อ่ะมาถึงช่วงสุดท้าย
ช่วงสุดท้ายอยากให้พี่แอมฝากอะไรถึงคนดูหน่อยน้องๆก็ได้หรือว่าอยากขายอะไรก็ขายได้เออจะขายทัวร์ก็ได้นะคะพี่แอมทำบริษัททัวร์พอดี
ใช่สักคอร์สสักคอร์สอะ
อืม
อ๋อสำหรับน้องๆไม่ว่าจะปีไหนนะคะปีหนึ่งปีสองที่ สนใจอยากฝึกงานของบริษัททัวร์เนี่ยพี่ก็แนะนำสามบริษัทที่พี่พูดไปข้างต้นเนาะมี Image มี Elite แล้วก็มีลีลาวดีเนาะซึ่งสามบริษัทเนี้ยเป็นบริษัททัวร์ที่อยู่อันดับต้นๆของประเทศแล้วก็นอกจากที่เขาจะเป็นบริษัททัวร์แล้วเนี่ยถ้าเกิดเรามาฝึกงานอ่ะเราก็จะอาจจะมีความรู้เกี่ยวกับ organize บ้างอะไรการทำอีเวนต์บ้างเพราะว่าเขาทำด้านนี้โดยตรงเราแบบว่าเราอาจจะมีส่วนที่แบบไปช่วยพี่เขานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยที่แบบพอให้เป็นความรู้ใช่ค่ะ ถ้าเกิดน้องๆสนใจก็แบบ search เข้าไปได้เลย เว็บไซต์ลีลาวดีฮอลิเดย์จำกัดทั้งเว็บไซต์เนี่ยก็จะมีการแนะนำทัวร์ของทั้งยุโรปเอเชียมีหมดเลยค่ะในประเทศไทยก็มีทั้งภาคเหนือใต้ตะวันออก ภาคอีสานมีหมดเลย
เดี๋ยว อ่า
ใช่ค่ะส่วนช่องทางการติดต่อเนี่ยก็จะอยู่ในเว็บไซต์นั้นทั้งหมดเลยค่ะทั้งอีเมลเบอร์โทรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ติดต่อง่าย
เดี๋ยวพวกเราก็จะแนบเว็บไซต์ไว้ให้ที่
อืม
description ละกันนะคะ
ใช่ ทำเผื่อน้องคนไหนสนใจอะไรเงี้ย
อืมนะคะ
อ่าสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณพี่แอมมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ชอบมากๆเลย
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณพี่แอมมากๆเลยนะคะที่มาให้
ความรู
ความรู้
อะไรต่างๆเกี่ยวกับการฝึกงานว่าเป็นยังไง่สาย
เออ ใช
ทัวร์เนาะ
ใช่แต่ว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี
ใช่ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะได้รับความรู้จากคลิปนี้ไปไม่มากก็น้อยแต่คาดว่าจะมากอยู่มากกว่าเราสองคนแน่นอน
อ่ะใช่แน่นอนค่ะดูแบบมีสาระนะคะ
เออ
<laughs> เอาละค่ะสำหรับคลิปหน้านะคะพวกเราจะไปสัมภาษณ์ใคร
อืมที่
สายงานไหน
เมื่อไหร่ยังไงก็อย่าลืมกดไล
กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนโอ้โห
ค์กด subscribe แล้วก็ โอ้โห